สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครั
บ
ครับ
ับ
พบกับผมพี่โอครับ
ครับแล้วก็ผมน้องโอมนะครับอารักขาพืชครับ
ครับน้องโอมตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ตำบลซึ้งอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้เราอยู่ที่สวนของเฮียอภิเมธเราศรีวิจิตรนะครับผม
หรือเฮียหิ้ง
หรือเฮียฮิ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเฮียครับสวัสดีครับ
ครับก็วันนี้เรามาเนี่ยเพื่อที่จะมาเรียกว่ามาพูดคุย
ครับ
กับเฮียหิ้งก็เรื่องแรกเลยเนี่ยเฮียหิ้งครับปกติในสวนของเฮียปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรบ้างอย่างไร
ครับ
ก็ที่ปลูกอยู่ก็มีหลักๆเลยนะฮะเป็นหมอนทอง
ครับ อืม
พวงมณีชะนีก็มีบ้างนิดหน่อยแปลงนี้นะฮะนวลทองจันทร์มีอยู่แปลงเขาสมิงแล้วก็มีหลินลับแลหลงลับแล
อืม อืม
หลงหลินนะที่เขาเรียกว่าหลงหลินอะไรอย่าง
อ่ะ ใช่ใช่ครับ
หลงหลิน
นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับทั้งหมดเนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อันไหนปลูกพันธุ์ไหนมากที่สุด
หมอนเป็นหลักเลยฮะ
หมอนเนาะ
มาหมอนเป็นหลัก
ในเชิงธุรกิจอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ถ้าอยากจะสอบถามเฮียว่าจุดเด่นแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเฮียพอที่จะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งครับครับ
ยังไง
คืออย่างแปลงนี้ฮะที่ถ่ายทำอยู่นี่แต่ก่อนเป็นชะนี
อ๋อ
ทั้งแปลงเลย
ครับ
เสร็จแล้ว มันก็ประสบปัญหาเรื่องราคาเมื่อ20 ปี10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
คือชะนีโลหนึ่ง3 บาท5 บาท
อืม
ถ้าไปขายตลาดได้5 บาทแต่ถ้าขายในสวนเขามาตัดถึงสวนเขาให้ผม3 บาท
โอ้
ผมก็
โห
อืม
ฟันทิ้งหมดเลย
ฝันทิ้งเลย
ครับ
แต่ว่าเราเลี้ยงกิ่งไว้
ครับ
อ่า
เพื่อขยายพันธุ์ถ้าเป็นหมอนขึ้นไป
อ๋อ
ครับอืม
เพื่อ ล่นระยะเวลากันให้มันเร็วขึ้น
ครับ
ครับผม
คือจากที่เราปลูกใหม่ต้นหนึ่งกว่าจะได้ผลก็อย่างน้อยก็4 ปีถึง5 ปี
5 ถึง 6 ปีขึ้นไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณ
อ่า
แต่อย่างนี้3 ปีนี่สามารถเก็บลูกไว้ได้30
อืม
20 30 ลูกได้เลย
ครับ
เพราะว่าการเจริญเติบโตเร็วมาก
อืม
ก็คือใช้ต้นตอเดิม
อืม
ต้นตอเดิมต้นชะนีฮะ
แต่ก็เอาเป็นแขนงขึ้นมาทาบ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับอืม
ครับ เดี๋ยวอย่างนี้แต่ละลักษณะของแต่ละสายพันธุ์ถ้าเฮียพอที่จะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าถ้าเป็นหมอนทองลักษณะของสายพันธุ์หมอนทองมันเป็นยังไง ในแง่ของรสชาติหรืออายุการเก็บเกี่ยวของแต่
อ๋อ โอเค
ละสายพันธุ์นิดหนึ่งครับผม
หมอนทองนะ เนื้อมันก็จะแหลมหวาน
แหลมหวาน
แหลมหวานเนื้อมันปริมาณเยอะมาก
อ๋อเนื้อเยอะ
อ่า
เม็ดเล็กเรื่องอายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณ120 วันเริ่มนับแต่วันที่ดอกบาน
อ่า
120 วันแต่แล้วก็อยู่ที่พื้นที่ด้วยครับ
120
อากาศใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าพื้นที่แล้วก็สภาพแวดล้อมเช่นอาจจะเจอปัญหา ทุเรียนแตกใบอ่อนมันก็ต้องล่นระยะเวลา
ครับ
ไป
อืม
แต่อย่างพื้นที่นี้เป็นทรายนะถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาเรื่องใบอ่อน มันก็จะมา100 วันถึง 110 วันก็เก็บได้แล้วฮะ
100 วัน ครับ อ่าแล้วชะนีล่ะครับ
101ถึง110วันก็เก็บเกี่ยวได้
101 110 วัน
ครับอืม
ชะนีนี่จะค่อนข้างไวกว่าหมอนหน่อยใช่ไหมครับ
ไว
ไว
ฮะ
ไวกว่า
กว่าเนาะ
แล้วเป็นกระดุมก็ประมาณ70ถึง90วันก็เก็บเกี่ยวได้
ครับ อืม อืม
ถ้าเทียบถึงเรื่องรสชาติของชะนีนี่
อ่า
ชะนี
จะประมาณไหนครับ
เนื้อมันจะเนียนเหนียวเนาะ
อ๋อ
อ่า
เนียนเหนียว
แล้วสีมันจะเหลืองกว่าเยอะ
ครับ
อ๋อครับผม
ก็ คือนิยมในตลาดเฉพาะบ้านเราอะที่อื่นก็ยังไม่เท่าไหร่
ครับผม
คือชะนีจะมีปัญหาตอนที่ว่าถ้าเจอฝนเยอะๆเนื้อมันไส้มันจะมีปัญหา
ครับ
อ๋อใต้มันจะมีปัญหา
ไส้มันจะซึม
เวลาเจอฝนหมอนมีปัญหาไม่เป็นใช่ไหมฮะ
หมอน ถ้าหมอนไม่เป็นนะ แต่ถ้าก้านยาวก็มีบ้างแต่ว่าถ้าเรารู้ช่วงจังหวะการตัดนะมันจะไม่เป็นปัญหา
อ่า
ครับ
ถ้าเราตัดตอนที่ทุเรียนมันกินน้ำเต็มที่แล้วเราก็ตัดมันคลายน้ำออกไส้มันจะไม่แฉะ
ไส้ก็จะไม่แฉะ
แต่ถ้าว่าฝนตกพอตกปุ๊บเราไปตัดเลย
ครับ
เจอแน่ไส้แฉะ
อ่า
อ๋อโอเค
อ๋อ อย่างนี้เท่าที่ฟังตลาดหลักของเหียเนี่ยที่ส่งออกถ้าเป็นส่งออกเนี่ยหลักก็คือเป็นหมอนทอง
ครับ หมอนทองครับหมอนทองครับ
ถ้าเป็นชะนีนี่คือหลักคือในประเทศส่ง
ก็ ตัดไปขายตลาดมั่งนิดๆหน่อยๆ
ออกด้วย นิดๆหน่อยๆนะ
คือสมัยก่อนมันเป็นหลักแต่เดี๋ยวนี้มัน
จะเดี๋ยวนี้มันเป็นหมอนทองละ
หมอนทอง
หมอนทอง
นะฮะ
ครับ
แล้วพันธุ์อื่นที่เฮียบอกในสวนหลายๆพันธุ์นี่ส่วนใหญ่ตลาดเป็นไงคือขาย
ก็พวงมณีมีพวงมณี
พวงมณี
ก็คือส่งออกหรือขายในประเทศ
ส่งออกก็เยอะ
อ๋อ
ส่วนมากส่งออกแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ก็ขายในประเทศส่วนน้อย
ทำไมพวงมณีถึงได้หลังๆมีการส่งออกเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าเดี๋ยวนี้พ่อค้านะมันก็มาชิมอะ
ครับ อ่า
พอชิมแล้วรสชาติมันไปได้มันก็ทีแรกก็ลองติดตู้ไป
อ๋อ
ลองดูตอนหลังก็เขาก็นิยมนะ
ครับ
มันก็ลักษณะเหมือนพวกมูซันคิงเหมาซันหว่องอะไรนะประมาณนั้นนะ
อ๋อตอนนี้ถ้าจะสอบถามเฮียในแง่ที่ว่าเฮียมีการบริหารจัดการสวนอย่างไรบ้าง
ครับ
ก็ต้องทำระบบผมมี
อ่า
GAP อยู่
อ่า
อ่านะ
คือเราต้องมี GAP
สำคัญเลยอันนี้
ครับ
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเขาอย่างว่าเกษตรเขาควบคุมเนาะเรื่องต้องมีมาตรฐานการผลิต
อ่า ครับ
แล้วก็
ครับ
ขั้นตอนผลิตเรื่องสารเรื่องเคมีเราก็ต้องควบคุมด้วยว่า
ควบคุม
อ่า
ระยะเวลาก่อนตัดช่วงที่จะตัดเนี่ยต้องฉีดยาไปกี่วันอะไรเงี้ยก็ต้องทำให้
ครับ
อ๋อ
มันถูก
มี GAP แล้วก็การใช้สารก็คือช่วงการใช้สารที่เหมาะสม
เหมาะสมระหว่างที่จะตัดนะ
ใช่ไหมครับ ครับสารที่ใช้เนี่ยมีอยู่ตัวก็คือตัวอะโทนิก
ตอนนี้ก็ใช้
อ่าใช่
นะฮะ
ครับ
ตัวนี้
เรียกว่าเฮียใช้มากี่ปีละ
โอ้ใช้มาเป็น10แล้ว
เป็น10 ปี
<laughs> เรียกว่าเกิน10 ปี
เกิน
คือตั้งแต่เริ่มมาทำสวนนี่
นะฮะ เออ
ตั้งแต่ แรกๆเขาว่าดีเราก็ลองมาเทส
อ่
อ๋อ
ดู
า
ปีน่าจะเกือบ20 ปีแล้วที่ใช้ตัวนี้อยู่ฮะ
เกือบ20 ปีโอ้
ครับทำไมถึงได้ตัดสินใจใช้อะโทนิกอ่ะอ่า
อ่า
จริงๆอ่ะพี่ชายผมทำสวนครั้งแรกเขาก็ใช้บ้างอะนะแต่เขาไม่ได้ใช้อย่างที่ผมใช้อยู่
อ่า ครับ
แต่ผมใช้เยอะมาก
ใช้เยอะมาก
อ่า
ช่วงทุเรียนมีปัญหาเรื่องใบอ่อนเราก็มาฉีดเน้นจี้ที่ลูกเลย
อ่า
อ๋อ
ในปริมาณที่เข้มข้นมันก็ ลดปัญหาเรื่องการหลดร่วงได้
อ่า
อ๋อ
ครับ
พอใช้แล้วมันใช้ได้ผลเราก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆไง
อ่า
คือทุเรียนแต่ละปีมันต้องเจอปัญหาเกี่ยวกับผลหลุดร่วง
อืม ครับ
เจอทั้งใบอ่อนผลสลัดดอกหลุดอะไรพวก
ไออ่อนอะไรเงี้ยสารพัดเลย
อ่า
นี้ใช่ไหมฮะ
มันก็ช่วยได้ฮะ
คือเรียกว่าสภาพน้องโอมสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงตลอด
สภาพอากาศ
ผมใช้
นิยมใช้
ทุกระยะ
หรือว่าใช้ทุกระยะเลย
ทุกระยะ
คือระยะใบผมก็ฉีดช่วง
เออ
อ๋อ
ที่ใช้ในอัตราที่น้อย
น้อยหน่อย
ครับ
จะ50 ซีต่อน้ำ200 ลิตรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ก็ฉีดบำรุงใบกระตุ้นใบให้ออกเงี้ย
ครับ
ครับ
พอถึงช่วงที่เป็นดอก
เป็นดอก
อ่า
เราก็ไว้ ผสมกับตัวอื่น
อ่าครับ
ช่วยเรื่องกระตุ้นตาดอกเปิดตาดอกเงี้ย
อืม อืม
เอาอะโทนิก
ใน ปริมาณที่เข้มข้นหน่อย
ครับ
เปิดตาดอกผมก็บางครั้งก็ใส่100
โอ
อ่า
ถ้าไม่มีตัวช่วยก็200เลย
้
อ่า
ถ้าใช้ตัวเขาเองก็200เลย
200ต่อน้ำ
ต่อน้ำ 200 ลิตร
ต่อน้ำ
200ลิตร
ฉีดตามท้องกิ่งเงี้ย
อ่า ครับ
ตั้งแต่ยังไงถ้าเป็นช่วงดอกก็คือตั้งแต่เป็นไข่ปลาตาปู ยัน หลังดอกบานไปแล้วเลย
คือ ส่วนมากจะฉีดช่วงที่มันเริ่มมีตาดอกออกมา
อ๋อ
ที่ยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งเงี้ย
กำกึ่งกำกึ่ง
แล้วก็ดึงให้ดอกยาวเงี้ย
ครับหลังจากที่ได้ใช้ตัวอะโทนิกไปแล้วเนี่ยเหียมีความรู้สึกว่ามันในแต่ละช่วงเนี่ยมันได้ผลเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ก็ดีนะผมว่ามันประสบความสำเร็จเรื่อง ทำให้ลูกเราไม่ร่วงใช่ไหม
อืมครับ
แล้วก็ผลสดใสสวยงาม
ครับผม
ผิวสวย
อ่า
ก็เชิญชวนพี่น้องที่จะใช้อาโทนิก
เชิญชวนนะเชิญชวนเลย
เชิญชวนเลยครับ
เออ
เพราะว่าผมก็ใช้มา20 กว่าปีแล้ว
โอ้ รับประกันนะ
อ่า
ก็คุณภาพก็ใช้ได้จริงๆครับเยี่ยม
อ่า
ครับเฮียแล้วก็ช่วงนี้ครับเห็นว่าเป็นช่วงที่กำลังเริ่มตัดผลผลิตอยากจะให้เฮียพูดถึงในเรื่องของเทคนิคการดูทุเรียนผู้ชมทางบ้านเนี่ยครับที่เขาสนใจอยากจะไปหาซื้อทานเนี่ยมัน
ครับ
อ่า
มีเทคนิคการดูยังไงลอง
มีเทคนิค
เอาแบบคร่าวๆเนาะ
ครับผมคร่าว
อ่า
ก็ดู ร่องหนาม
ๆร่องหนาม
ร่องหนามมันจะต้องห่างนิดนึง
ครับ
อืม
คือเวลาบีบแล้วอ่ะ มันยังไม่มันจะนุ่มแล้วมันจะไม่แข็งเหมือนตอนที่ยังสด
อ๋อ อ่า
มันจะไม่แข็งเนาะ
อ่า
ร่องหนามต้องห่างหน่อยแล้วขั้วต้องเป่ง
ครับ อ่า
ขั้วต้องเป่ง
ขั้วแข็งอ่ะ
อ่า
ไม่อ่อนถ้าอ่อนนี่แสดงว่าอ่อนแน่นอน
อ๋อ
ขั้วต้องแข็ง
<laughs> กลัวต้องแข็ง
ขั้
แต่
วปิงใช่ไหม
ขั้วปิงฮะ
อ๋อขั้วปิง
อ่า
ไอ้ตรงใต้ปิงลงมาแต่อย่างนี้ก็ต้องดูหลายๆหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบ
นะครับ โอเค อ๋อหลายๆอย่าง
แล้วดูตรงตูดเนี่ยตูดมันก็มันจะมีผดละเริ่มมีผด
ตรงตูด อ๋อโอเค
มีอะไรนะฮะ
ผด
มีผดแบบ
มีผด
ออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยเงี้ย
อ๋อเป็น
ใช่
มัน
ผลเป็นสีน้ำตาล
แต่
อารมณ์เหมือนว่าร่องหนามมันเริ่มแห้งๆใช่ไหมฮะเริ่มแห้ง
เริ่มแห้งเริ่มแห้งความเป็นผดก็ส่งแสดงบอกถึงความแก่เหมือนกันว่ามันแก่ดี
ครับ
เนาะ
อืม
แล้วถ้าในเรื่องของกลิ่นอันนี้ 100% เลยไหมครับ
กลิ่นไหม้แล้วถ้า หมอนทองถ้ามีกลิ่นแล้วผมว่ากินไม่ได้แล้วนะ
เอากินไว้ได้เลยใช่ไหมก็ลองดูตามเทคนิคที่เหียได้กล่าวมานะครับก็คือในเรื่องของหนามเนาะ
ใช่
หนาม
หนามแล้วก็ขั้วปิงนะครับนะ
ครับก้นช่วงก้น
ช่วงก้นต้อง
อาจจะมีกลิ่นบางๆอะโอเคแต่ถ้า
บางๆ
ครับ
มีกลิ่นแรงเนี่ยผมว่า เนื้อเละแน่นอน
เละ
น่าจะเลยระยะของ
หมอน
<laughs> เลยระยะแล้วเนาะ
การรับประทานละ
นะ
โอเคครับเหียก็จากเมื่อกี้ที่เหียได้แนะนำในเรื่องของตัวสายพันธุ์ของทุเรียนแต่ละสายพันธุ์นะเดี๋ยวอาจจะรบกวนให้เหียนะครับเดี๋ยวช่วยพาไป
นะฮะแล้ว ครับ
ดูสายพันธุ์ทุเรียนในสวนสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีเลยครับไป
เนาะโอเค
โอเคครับ
ไปงั้นเดี๋ยวไปชม
ครับผม
ทุเรียนภายในสวนกันเนาะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยครับเพราะว่าภู รอบๆนี่เต็มหมด
อันนี้ ช่วงแรกๆลง108
ขอให้
109 แต่ตอนนี้เหลืออยู่90 80
แต่ต้อง อ๋อ <laughs> ราคาลงมาเยอะเลยนะ
ครับอันนี้ต้นเก่าคือชะนีนะครับ
ครับ
อันนี้เราทาบข้างบนเป็นหมอน
ไอ้ต้น
ข้างบนเป็นหมอนแล้วนะครับ ส่วนเหลืออยู่กิ่งเดียวนี่
กิ่งนี้นะกิ่งนี้เหรอเฮีย
กิ่งนี้คือชะนี
อ๋อ
อันนี้คือชะนี ในนี้ก็มีชะนีแก่อยู่แค่2ลูก
อ๋ออันนี้ที่ว่าแก่หรืออ่อนเนี่ยอันนี้เหียดูจากอายุตั้งแต่ดอกบานใช่ไหมฮะ
อย่างเงี้ยความแตกต่างระหว่างทุเรียนแก่ทุเรียนอ่อนนะ
ครับ
อันนี้ดูร่องหนามมันจะเข้มเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีผดจำหนามเห็นนะ
ครับ
อ๋อ
แต่อย่างนี้
อันนี้ยังเขียวอยู่
ร่องหนามยังเขียว
อ๋อครับ
งวงมันก็เป่งผิดกันสังเกตที่งว
อ่า
อ่า
งนั้นเป่งมากอันนี้งวงยังชะลูดอยู่
อ๋อ
มันคือถ้าเราตัดนี่มันต้องอ่อนแน่ ตรงงวงมัน
อืม
ตรงงวงเนี่ยอันนี้
อ่อน
ครับ
สังเกตได้เลย
ลองดูตัดตอนตัด
แสดงว่าอันนี้ตัดได้แล้วนะเฮีย
ได้ตัดเลยครับ
อื
อ๋อ
ม
เดี๋ยวลองตัดลงมาให้ดูเลยนะฮะ
เดี๋ยว ให้น้องโอมตัดเดี๋ยวผมรับมาให้
อ่า
เอาเลย
กัน
ได้ครับเฮีย
เตี้ย
ผมตัดแล้วนะพี่
เอาเลยครับ
หนึ่งสอง
วับ
โอเค
ว้าว
นี่ครับงวงเป่งเลย
อ่า
แข็งมาก ลักษณะนี่ผดขึ้นเต็ม ร่องหนามนี่เป็นสีน้ำตาลเลย
จะเห็นร่องได้ชัดเลยนะเป็นร่องภูของมันนะ
ร่อง อันนี้ทุเรียนแก่แน่นอน
รับประกันเลย
เวลาดีดก็ค่อนข้างจะออก
นี่ครับ
โป่ง
โอเค
อันนี้ชะนีครับ
และที่เฮียบอกปิงนี่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
คือด้านล่างเนี่ย
อ่า
ไอ้ปิงนี่อยู่ตรงนี้
ตรงนี้
แต่ว่าไอ้ใต้เนี่ยมันต้องแข็งอะถ้ายังอ่อน ขั้วตรงนี้อ่อนแสดงว่ามันยังไม่แก่
อ๋อครับ
ใต้ขั้วเนี่ย
แต่ครัวนี้จะต้องแข็ง
นี่จะเห็นนะ
แข็ง
เห็นได้ว่าปิง
ถูกไหมฮะ
อวบ
ปิงอยู่ตรงนี้ปิงอวบ
ปิงตรงนี้
ปิงนี้ปิ
เป่ง
ครับ
งอวบเป่ง
เป่ง
อันนี้หลังจากตัดแล้วอีกกี่วันทานได้ครับเนี่ย
5 วัน5 วัน
5 วันกำลังดีนะฮะ
5 วันคือสุกแบบธรรมชาติตั้งทิ้งไว้
ถูกธรรมชาติเลย
อ๋อโอเคเลยอันนี้ก็คือชะนี
ครับผม
ชะนี
สวยๆนะฮะ
เดี๋ยวเราต้องมีอีกลูกนะ
วันนี้พี่โอจะโชว์ฝีมือการรับทุเรียนเป็นครั้งแรกค่ะ ไปลุ้นกันนะคะว่าจะร่วงหรือจะรอด
โอเค
พอรับปุ๊บแล้วก็ลงนี้
เอาพร้อมนะคร
พร้อมคัรับ
บ 1 2 3ชึบ วับ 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 เสร็จเลยอย่างนี้เสร็จอย่างนี้ตก
อย่างนี้ไม่ผ่านเลยครับไม่ผ่านใช่ไหม
อย่างนี้ไม่ผ่านตกซ้ายแน่นอน
ไม่ผ่าน
ตกไซส์เลย
ทุเรียนตกซ้ายแน่นอน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ที่ว่าตกใจเพราะว่าเวลามันหล่นมากระแทกพื้นเนี่ย
มันหล่นใช่ไหม
หนามช้ำแต่ถ้าหนามไม่ช้ำไม่เป็นไรถ้าหนามช้ำมันจะเป็นไฟท็อปง่าย
หนาม
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวแล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของปีนี้ครับตามที่ได้คาดหวังไว้เนี่ยประสบความสำเร็จตามที่ได้ตั้งไว้ไหมครับอ๋อ
ก็มี
สวนนี้ของเฮียมีกี่ไร่
แปลงนี้มี35ไร่ฮะ
โทษฮะได้ประมาณสักกี่ตัน35ไร่ปีที่แล้ว
เคยได้สูงสุดถึง65ตัน
65ตัน
แต่ช่วงหลังนี่มันต้องสู้กับธรรมชาตินะเนาะก็ลดลงมาเรื่อยอย่างเงี้ยนะ ก็
เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่
เหลือประมาณสัก50
อ๋อ
แต่ไม่แน่บางปีก็อาจจะถึง
ครับ
แต่ปีแล้วเหลือประมาณ50กว่า
อ๋อ
แต่ก่อนหน้านี้ได้60กว่า
อ๋อแล้วจริงๆในความคาดหวังของเหียว่าส่วน35ไร่เนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ถ้าอยู่50กว่าตันนี่ก็ถือว่าโอเคไหม
โอเคแล้วโอเคแล้ว
อ่า
ผมถือว่าประสบความสำเร็จ
ถือว่าประสบความสำเร็จ
ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมแต่ถ้า65นี่ถือว่าโอ้โหเยี่ยมเลย
โอเค ครับ
ทะลุเป้าเลย
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่มันต้นมันใหญ่ไง
ครับ
การดูแลก็ยากนิดนึง
อืม
และสุดท้ายนี้เฮียหิ้งมีวิธีการดูแลทุเรียนหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วมาฝากกันค่ะ
ก็คือเวลาที่เราเก็บผลผลิตเสร็จปุ๊บ
ครับ
เราก็อาจจะ ทำเลยก็ได้หรือว่าทิ้งไว้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์
อ๋อทิ้งไว้
ให้ต้นมันนั่น
อืม
อาทิตย์สองอาทิตย์ได้อยู่เนาะ
ให้ตกใจหน่อย
อ๋อ
<laughs>
ก็แต่งแขนงมั่งมันมีแขนงเยอะปีนี้
เอาเป็นแขนงข้างในนี้อันนี้ต้องแต่งออกหมดเลยหรือเปล่าครับเนาะ
แต่งออก แล้วก็แต่งกิ่งที่เราคิดว่ามันทรุดโทรมเราก็ตัดออก
อ๋อเช่นในพวกกิ่งแห้งที่กิ่งตายไปแล้วหรืออะไรพวกนี้ฮะตัดแต่งออกให้หมด
ครับ แต่ พอตัดแต่งเสร็จเราก็ฉีดยาล้างต้นทิ้งเพราะว่าเราช่วงที่เราแต่งกิ่งแต่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีร่องรอยการมีบาดแผล
อ่า ครับ
เราก็ใช้ฟอสคอปก็ได้นะ
อ่า
ของเจียไต๋ก็มีฟอสคอปบวกที่เป็นพวกยาเชื้อราเงี้ยแต่ที่ผมใช้อยู่ก็พาบินกับไอ้โปรไฟเลอร์ที่เวลารักษา
ครับ
อ๋อ
แผล
อ๋อ
ผมจะใช้ผมว่ามันหยุดดีนะแล้วก็
เนาะ
อาจจะเป็นพวกกลุ่มคอภัยเดี๋ยวนี้ไม่มีเราก็ใช้
ก็พวกยาแมลงโอ้อันนี้
ที่ทดแทนกันได้
ได้หลายตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้พิมิลิฟอสหรือว่าฟิโพนิลคาร์บาริลอะไรพวกนี้นะครับใส่ร่วมกับพวกกลุ่มยาเชื้อรานะครับ
โอเคพวกนี้ฟอสโอเค ครับ
ฉีดล้างต้นได้เลย
ใช่
แต่ถ้าเป็นของเหี่ยเวลาฉีดล้างต้นนี่คือฉีด
ฉีดตั้งแต่
ภายนอกภายในในกิ่ง
หมดทุกอย่าง
หมดเลยเนาะ
ทั้งหมด
ใบ ยันโคนแต่พื้นยังผมจะฉีดถึงรากก่อน
แต่พื้นยังเนาะ อ๋อ
แต่ว่าตามรอบโคนต้องอีกรอบ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยอีกรอบ
หนึ่ง
ครับ
หนึ่ง
อีกรอบหนึ่งก็คือล้างเฉพาะต้นอะไรนี้ก่อน
อืม
แต่ถ้าล้างต้นเนี่ยเหี่ยฉีดอย่างน้อย1 ครั้งหรือ2 ครั้งฮะหรือว่าดู
คือ
ตามสภาพ
แล้วแต่ช่วงว่าต้นมันมีปัญหาอะไรไหมแต่ส่วนมากจะ2
อ๋อดูตามสภาพด้วย ครับ
ครั้ง
อย่างน้อย2 ครั้งนะครับ
อย่างน้อย 2 ครั้งปีหนึ่ง 2-3 ครั้ง
ครับก็วันนี้ได้รับสาระดีๆจากเฮียหิ้งมากนะครับที่ได้มาแนะนำเกี่ยวกับสายพันธุ์เกี่ยวกับการดูแลรักษารวมถึงวิธีการเลือกซื้อนะครับทุเรียนว่าเลือกซื้ออย่างไรนะครับน้องโอมถือว่าเต็มเปี่ยม
ต้องมีล้าง ใช่ครับวันนี้ถือว่าได้องค์ความรู้กันไปพอสมควรเลยนะครับผมเนาะ
ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณเฮียหิ้งมากครับ
ครับ
ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับเฮีย
ผมสวัสดีครับยินดี
มากเลยนะครับเฮียครับ
ครับ
มากยินดีมาก
ผม
ก็สำหรับท่านผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆได้จากเพจอารักขาพืชเจียไต๋นะครับพิมพ์คำว่าอารักขาพืชเจียไต๋หรือทาง YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่าอารักขาพืชเจียไต๋เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่โอ้แล้วก็เฮียหิ้งน้องโอมก็
ครับผม
ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ